สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ancient Miner เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังถอนได้ปกตินะครับผม เจ้า Limited Box ชุดแรกนะครับ 3,000 กล่องหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น stage ที่2นะครับ ก็มี 1,000 กล่อง เพิ่งวางขายเมื่อวานนะครับทุกคน เพิ่งวางขายเมื่อวานแล้วก็ วันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ 1,000 กล่อง เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เหลืออยู่อีก100กว่ากล่องเอง ผมก็ได้จัดมาแล้ว1กล่องนะได้เป็นตัวดีเลยแหละ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด10ตัวนะครับ10ตัวเนาะนี่นะของผมจะมีทั้งหมด10ตัวเนาะ จะมีตัว MR เนี่ย3ตัว แล้วก็ Special 3ถือว่าโอเคแล้ว รายได้ต่อวันผมตอนนี้อยู่ที่ 0.00881 ครับ ก็ตกวันหนึ่งประมาณ100กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมจะดันให้ได้วันละ 0.01 นะ เพราะว่า เวลาไปถึง 0.01 เนี่ย มันจะถอนได้ทุกวัน เพราะถอนขั้นต่ำของมันอยู่ที่ 0.01 นะครับ ตอนนี้ผมก็ เล่นมาก็ ประมาณ10วันแล้วนะ โดยรวมก็คืนทุนมาแล้วประมาณเกือบครึ่งครับทุกคน เกือบครึ่งแล้วนะครับ คืนทุนมาแล้วตอนนี้ มาดูตรงหน้าถอนนะครับ เนี่ยเหรียญที่ผมถอนออกไปนะครับ ก็จะมีนะครับ 0.099 เดี๋ยวดู ผมถอนออกไปรวมแล้วทั้งเท่าไหร่นะครับ ก็คือทั้งหมด 0.00634 เนาะ ผมถอนไปทั้งหมด 1,426 สตางค์นะครับ ที่ผมได้ถอนออกไปเนาะ ถือว่าระบบถอนโอเคนะครับ ไม่ช้าเนาะ และตอนนี้ผมก็จะอยู่ที่วันละ 0.0088 แนวคูณ 60 0.528 นะครับ โอ้กำไรครึ่งๆเลยอ่ะทุกคน ดูดิ ได้ <coughs> 10,000 กว่าในระยะเวลา2เดือนเนาะ แต่ครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็ตีว่าได้ประมาณกำไรประมาณ 6,000 อ่ะเนาะ 6,000 ประมาณ 6,000 ได้ เพราะว่านี่โชคดีที่ได้ตัวที่ ROI น้อยด้วย เพราะว่าใช้กล่อง Limited Box อะ ROI มันน้อยไง โอกาสได้ตัวดีอ่ะเยอะ ตัว Limited Box อ่ะเนาะ ก็ถือว่าเงินก็เข้า อยู่ตลอดนะตอนนี้เนาะ แล้วก็ส่งเกมก็ดีมากนะครับ เกมตอนนี้เนี่ยครับเข้ามาเกมตอนนี้เขามีพวก อีเวนต์มินิเกมมาให้เล่นนะครับเนี่ยตรงอีเวนต์มินิเกมนี่เหมือนกับเอาเหรียญของเราที่ขุดมาเดิมพันอ่ะประมาณนั้นนะผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะทุกคน ผมจะเอาให้คืนทุนก่อนแล้วผมค่อยเล่นนะตอนนี้ก็ เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือประมาณ อีก ประมาณ 3-4 พันก็คืนทุนละประมาณเนาะ เพราะ ROI ถือว่า ROI ของผมถือว่าน้อยนะ20 กว่าวัน เพราะว่าได้ตัวดีด้วย สำหรับใครที่จะมาลงทุนใครที่จะมาเล่นเนาะก็ศึกษากันให้ดีๆนะครับผม แต่ว่าโดยส่วนตัวที่ลงไปแล้วก็ถือว่าโอเคฮะมันไม่มีปัญหาอะไรเนาะถอนได้ปกตินะครับผม โอเคเนาะวันนี้ก็จะมาให้ดูรายละเอียดการถอนนะครับกับรูปแบบของเจ้าเกมตัวนี้นะครับเกมมันไม่มีอะไรมากทุกคนกด mining out มันก็คลิกให้แหละ เฮ้ยมินพรีเมียมผมหมดหรือเปล่า พรีเมียมผมหมดวันที่29วันนี้นี่เดี๋ยววันนี้ต้องต่อพรีเมียมเนาะก็ไม่ถือว่าแพงนะพรีเมียมมันก็ถูกอยู่ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกม Ancient Miner นะครับก็ยังปกติอยู่เนาะ วันนี้ก็ขอพักคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ